นกเค้าแมวขุดโพรงลึกและเลี้ยงลูกน้อยของมันในที่ซึ่งปิรันย่าเคยอยู่ นี่คือโลกในขณะนี้ โชคชะตาของสัตว์ที่นี่เข้มข้นเหมือนกับฤดูกาล เหยื่อความหิวโหยอันไม่รู้จักพอของปิรันย่าล่าสุดคือตัวของมันเอง ถ้าหากมันจากไปก่อนหน้านี้ ปลาตัวนี้อาจยังมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนี้นักล่ากลับกลายเป็นเหยื่อซะเอง ปิรันย่าไม่เป็นเพียงนักล่าที่ละโมบ แต่ยังเป็นอาหารรสดีด้วย จระเข้นั้นว่องไวที่จะใช้ทุกโอกาสในช่วงนี้ของปี จระเข้อายุน้อยเหล่านี้อาจเป็นผู้รอดชีวิตจากรังที่มีไข่อยู่ถึง 30 ฟอง เมื่อฟักตัวก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหารปิรันย่า จระเข้กำลังกินปลาที่ครั้งหนึ่งอาจเคยกินญาติของมัน แต่ยังมีเรื่องเสียดสีที่รสอร่อยกว่านี้บนดินแดนทารุณแห่งลาโนส ไม่เพียงแต่จระเข้ที่คอยจับตาดูฤดูแล้งของบึงเหล่านี้ ทั่วทุกที่ราบของเวเนซุเอลา ปลาตกเป็นเป้า ขณะที่น้ำไหลจากเมื่อขาดออกซิเจน ปลาจำนวนมากที่ยังไม่ตายก็กำลังจะตาย ที่นี่เช่นกันที่ซึ่งปิรันย่าพบกับจุดจบ พวกนกจำนวนมากมาถึงเพื่อกินปลาเป็นอาหาร มีนกกระสา นกแองฮิงกัส และนกกระยาง ผู้รอดชีวิตจากรังนกล้วนอยู่ที่นี่ แม้แต่แร้งดำ และพวกมันทั้งหมดกำลังลงกินปิรันย่า นี่เป็นโชคชะตาแปลกประหลาดของปิรันย่าแดง จากนักฆ่าสู่อาหารกลางวันในเวลาไม่กี่เดือน แต่ไม่มีอะไรสูญเปล่าในโอริโนโค ปิรันย่าให้อาหารกับนกเหล่านี้เพื่อรอดชีวิตและออกลูกหลาน ซึ่งในเวลาไม่นานก็จะถูกกัดกินโดยปิรันย่ารุ่นต่อไป และเมื่อเมฆฝนพัดผ่านลาโนสในเดือนพฤษภาคม เรื่องจะเริ่มขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นวัฏจักรของชีวิตและความตายสีแดงที่ปรากฏ